ตอนที่ หกสิบเจ็ด มีแยกับผลกระทบที่เหลืออยู่ เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการัน
และดิฉันดวงสุดานุสุภาพ นักวิจัยท้องถิ่นจากชุมชนบ้านเทียรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี มาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ชุมชนที่เราได้เข้าไปศึกษาวิจัย ชุมชนบ้านเทรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันและคุณดวงสุดา จะนำคุณผู้ฟังไปรู้จักและรับฟังเรื่องราวของผู้ได้รับผลกระทบคนหนึ่งนะคะ ที่ชุมชนบ้านเทรยา คือคุณมีแยเจ๊เละค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ กะมีแย เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นรายวันนะคะ กะมีแยเป็นเพื่อนบ้าน แล้วก็เป็นเพื่อนของคุณย่า เป็นเพื่อนที่ว่าร่วมทำมาหากินกันมาตั้งแต่ครั้งก่อนนะคะ สามีของกานิแยนะคะ ถูกยิงเมื่อปี สี่เจ็ด ค่ะ ตอนช่วงต้นปีนะคะ พอตอนปลายปีเนี่ย คุณพ่อก็เสียชีวิตค่ะ จากการโดนลอบทำร้ายเหตุการณ์ความไม่สงบค่ะ กะมีแยเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็จะช่วยเหลือเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเรื่อยมาค่ะ
ค่ะแต่ว่าการนิแยก็เป็นคนในชุมชนมาแต่ดั้งเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วดวงรู้จักกับมิแยตั้งแต่เมื่อไหร่
รู้จักกะนิแยมาตั้งแต่จำความได้ค่ะ มีความผูกพันตั้งแต่รุ่นลูก แล้วก็ตัวกะนิแยด้วย แกเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ
งั้นอยากให้ดวงเล่าถึงเมื่อก่อนเกิดสถานการณ์นะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่ครอบครัวของดวงได้ร่วมกันทำหรือว่าช่วยเหลือกันกับครอบครัวกะมิแยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นงานแต่งอะค่ะ เหมือนอย่างที่บ้าน เมื่อตอนที่พี่สาวแต่งงานเนี่ย กะนิแยก็จะมาช่วยทำกับข้าวเลี้ยงมุสลิมอะค่ะ จะมาเป็นคนทำกับข้าวให้ชาวไทยมุสลิมในหมู่บ้านนะคะ ก็จะสลับกันถ้าเกิดบ้านกะนิแยเนี่ยมีงานแต่งเราก็จะไปกินเหนียวแล้วก็ไปช่วยเสิร์ฟ
ค่ะแล้วความผูกพันเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ
ค่ะ
แล้วพอเกิดสถานการณ์เนี่ยกามียาก็สูญเสียสามีนะคะ ดวงก็สูญเสียพ่อและปู่นะคะ ตอนนั้นรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ความสัมพันธ์ที่เคยดีต่อกันแย่ลงไหม หรือว่าได้รับผลกระทบอะไรไหม
ไม่มีค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันผูกพันตั้งแต่ว่าเรายังเด็กๆ มันเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันนะคะ ไม่คิดในด้านลบกับครอบครัวนี้หรือว่าครอบครัวทุกๆครอบครัวที่เป็นมุสลิมอะค่ะ
ทราบมาว่าพอหลังเกิดสถานการณ์เนี่ยทางพอชหรือว่าสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ได้เข้ามาให้การช่วยเหลือ เขาให้การช่วยเหลืออย่างไรบ้างคะ
โครงการพอชจะเข้ามาช่วยเหลือด้านอาชีพค่ะ ที่ชาวบ้านสามารถทำอยู่กับบ้านและเป็นอาชีพที่ถนัดกานิแยเนี่ยจะได้โครงการเผาถ่าน เป็นโครงการสนับสนุนเรื่องของงบประมาณค่ะ เพราะว่ากานิแยเนี่ยจะต้องไปซื้อไม้ เป็นพวกเศษไม้ปีกไม้ที่ชาวบ้านเขาเลื่อยไม้เพื่อเอาไปทำการก่อสร้าง แกก็จะเอามาเศษที่เหลือเนี่ยเป็นปีกไม้กิ่งไม้เนี่ยจะเอามาเผาถ่าน เพราะว่าแกเป็นคนไม่เข้าไปตัดไม้เพื่อจะเอามาเผาถ่านเลยค่ะ อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการโรงสีข้าวค่ะ เป็นของพี่เขาที่อยู่หมู่สองค่ะ แต่ว่าโครงการตัวนี้นะคะ ก็เป็นโครงการสนับสนุนประมาณที่ช่วยเหลือเรื่องทุนรอนของการประกอบอาชีพอะค่ะ อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการสนับสนุนเลี้ยงไก่ค่ะ เป็นโครงการของที่บ้านทำค่ะ
แล้วกามิยามีส่วนช่วยอะไรบ้างคะตรงนี้ ตรงโครงการเลี้ยงไก่ค่ะ
กะมีแยจะสอนวิธีการเลี้ยงไก่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนสมัยพ่ออยู่พ่อก็จะสนิทกับสามีของกะนิแยค่ะ เขาจะรู้กันเพราะว่าพ่อเนี่ยแกก็ชอบเลี้ยงไก่ชน แฟนกะนิแยก็ชอบเลี้ยงไก่ชน แกก็เลยรู้วิธีการเลี้ยงไก่ แล้วก็มาสอนเราว่าควรจะเลี้ยงยังไง เพราะเมื่อก่อนเนี่ยที่บ้านเนี่ยนอกจากพ่อแล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องวิธีการเลี้ยงไก่อะค่ะ แล้วกะนิแยก็จะสอนการทำล้าวไก่โดยการขัดไม้ไผ่ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเราจะไม่รู้วิธีการสร้างรั้วล้าวไก่อะค่ะ มันต้องขัดยังไง เพราะเราทำไม่เป็น แล้วก็เนี่ยกะนิแยก็จะมาสอนว่าต้องขัดอย่างนี้มันถึงจะทน มันป้องกันได้หลายอย่างค่ะ รั้วที่ขัดจากไม้ไผ่ แล้วก็มันเป็นวัสดุที่หาง่าย แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ
ผู้ฟังค่ะกามิยาก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบคนหนึ่งนะคะในชุมชน แล้วคุณดวงสุดาคะ และปัจจุบันนี้กามิยายังทำอาชีพอะไรอยู่คะในหมู่บ้าน
กะนิแยก็ยังยึดอาชีพเผาถ่านอยู่นะคะ จะมีอีกอาชีพหนึ่งคือทางองค์กรของรัฐเนี่ยให้แกไปทำงาน สี่พันห้าร้อย ค่ะ เป็นลูกจ้างในโรงเรียนเนี่ยค่ะ อาชีพหลักก็ส่วนใหญ่ก็จะเผาถ่านค่ะ
คือเผาถ่านแล้วก็เป็นลูกจ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้รับ สี่พันห้าร้อย จากรัฐนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้กามิยาอยู่กับใครคะในหมู่บ้าน
อยู่กับลูกแล้วก็หลานค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นหลานมากกว่า เพราะว่าลูกๆเนี่ยจะแยกย้ายครอบครัวออกไปแล้ว
แกต้องส่งเสียใครไหมคะ
ตอนนี้ก็หลานนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่เขาจะไปทำงานข้างนอกกันต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เราไปฟังเสียงกามียาที่พูดถึงอาชีพเผาถ่านที่เธอยังคงทำอยู่ แล้วก็สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ โดยมีคุณสวรักษ์แสนสมบัติ อาสาสมัครในโครงการเสียงผู้หญิงของเราเป็นผู้สัมภาษณ์กามียาค่ะ
Kerja apa dulu?
Minyak kuingnya tutup yo duk beli deh. Pergi jual dia. Tok Idwan. Boleh abai mati tu waduh lu.
Ambil kat Mia lah. Paduk jumpa dengan jalan ni. Jumpa.
Kau yo mari. Aku hanya ramah mah yo eh.
Jumpa sama dah.
Ha, tak mau.
Hmm. Bek no dulu bek.
Ni rasa dulu dengan lo ni susah lo ni.
Susah bek no.
Duk itulah rasa takut je. Ha, duk itu dulu itu tak takut apa lah ni. Lo ni yo.
Ayah dok tu bek kerja bek tu ke.
Hmm.
Buat hari ni ke dah.
Hmm.
Kau ke ambil.
Kalau mono dia mau mari royak, wak gi dengan mutu. Pada dia mau mari baik rumah.
Jual kan no?
Puluh kok ya kilo.
Pakai kayu gapo hari ni?
Hok molek kali kayu cengah.
ตะเคียน
Ha, hok molek kali kerah eh. Wah ni kayu ni bukan duk kerah mana ni. Kayu lagi tu eh. Lagi hok daun sesana ni mah koloh tu eh.
Bakar masuk bakar tu.
Kalau besar baik tu tiga hari, ni buah marah eh. Lusa nu boleh kita ambil kawah tu tudung leh. Lepas tu ambil air jeru atas dia sejuk.
Di air molek gitu dah.
Ha ha.
Bawa ni sudah tu boleh guning.
Ha, boleh gundi kita timbang, gundi tu dua puluh ke lima belas. Ha, kita gajuk tu boleh mau hari nak beli tu. Wih lu dah dak kena timbang dah ha.
Padai tak
Hmm.
duit hari-hari makan.
Kira tu tak pandai.
Saya-saya boleh berapa kok?
Ya tiga hari dah. Tiga hari tu ya masuk ya baru. Lepas tu dua hari pula tu nak beli korek naik tu. Lubang tu boleh lima belas kilo, boleh satu lima.
Kan nak awak dua lubang?
Tahu tak ada buat, semua buat dua lubang.
Pasal ke?
Ha, buat sore ya.
Hmm, anak-anak tak ada hari.
Ha. Anak ada duduk dengan cucu ya.
Oh, cucu sana.
Hmm, cucu masuk lima belas dah.
Wak go ni tak ada wak kerja lain eh.
Tak.
Oh, wak hari so ya. Dulu dengan lo ni beza bek no.
Hmm, beza dulu. Ya duit tu itu mudah juga deh. Tapi bagai tak mahal. Lah ni bagai mahal deh. Pecah satu hari ni esok hmm, kena pecah lain dah. Ha, bagai mahal. Hmm.
Nga kara eh bakuk bek ni eh. Jo bubuh tak dulu dengan lo ni kerja nak tu bek luar bek tu lo ni.
Takut lah ni.
Hmm.
Dulu tu tak takut. Mek minyak kunyah. Jual
Saya kira dah.
ha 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 jual dia.
Saya kira tu bek dia jual luar dah.
Ha.
Hmm.
Minggu tu dia bagi dengan tuai deh. Boleh lah ratus orang. Lepas tu buat habis mati tu dok lu dah.
Ya. Hmm. Mati sebab apa?
Kena bedih.
Kena berdek serangka lah. Bila lagi?
Lima tahun-tahun ni lah.
Hmm. Ya mula-mula lagi.
Ha ha mula-mula.
Kena berdek sini.
Ha, dek nu, dek.
Dalam lain lah.
Ha ha bedih lain dak kena bedih rumah dak li lah. Dia tu baik ke makan teh, lepas tu dia hadak kelip ke belah tu.
Sorry yo.
Ha ya sorry ya. Ya ya kena bedih ke sebelah. Dia mati pukul empat tengah.
คุณผู้ฟังคะกามีแยบอกว่าเมื่อก่อนมีอาชีพเฉาะยางนา แล้วเอาน้ำยางจากต้นยางนาไปขาย มียายของดวงเป็นผู้รับซื้อไปขายให้ที่ตลาดค่ะ ขายต่อให้กับคนที่จะเอาไปอุดรอยรั่วของเรือ หรือที่เขาเรียกว่ายาเรือ แต่พอเกิดสถานการณ์ความไม่สงบ สามีเสียชีวิต ก็เลยต้องหยุดทำค่ะ ทุกวันนี้มีชีวิตอยู่อย่างลำบากและรู้สึกกลัว ตอนนี้ก็มียามีอาชีพเผาถ่าน ถ่านที่ได้ก็ไปส่งให้เขา หรือไม่เขาก็มารับซื้อถึงที่ค่ะ ขายได้กิโลกรัมละ สิบ บาท ก็มียาบอกว่าถ้าจะได้ถ่านที่ดีควรใช้ไม้ตะเคียน เพราะเป็นไม้เนื้อแข็ง ถ้าเป็นไม้ใหญ่ต้องเผาประมาณ สาม วัน หลังจากนั้นก็เอากระทะอันใหญ่ๆปิดบนเตาถ่าน แล้วเอาน้ำราดบนกระทะ เพื่อให้ถ่านเย็นลง ขั้นตอนสุดท้ายคือการบรรจุถ่านใส่กระสอบ แล้วชั่งกิโลขาย ต้องใช้เวลาในการทำประมาณ ห้า วันค่ะ หนึ่งหลุมที่ทำนั้นได้ถ่าน สิบห้า กิโลกรัม กิโลกรัมหนึ่งขายได้ สิบ บาทค่ะ สิบห้า กิโลกรัมก็ได้เงินเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ กะมียายังเล่าให้เราฟังอีกค่ะว่า สามีเธอถูกยิงเสียชีวิตเมื่อห้าปีที่ผ่านมา ถูกยิงตอนออกจากร้านน้ำชา ทุกวันนี้กะมียาจึงต้องทำงานคนเดียว แม้เวลาจะผ่านไป แต่กะมียาก็ยังรู้สึกกลัวค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราจะเห็นนะคะ ถึงชีวิตของผู้ได้รับผลกระทบคนหนึ่ง ที่ต้องสูญเสียสามีจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่เกิดขึ้นรายวันอย่างไม่มีวันกลับ ทุกวันนี้กะมียายังคงอยู่ในชุมชนกับหลานๆของเธอ และเธอก็ยังคงมีอาชีพเผาถ่านค่ะ อาชีพที่แม้จะให้รายได้น้อย แต่ก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้กับเธอได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในตอนต่อไป ดิฉันและคุณดวงสุดาจะพูดคุยกันถึงอาชีพสาวโรงงาน อาชีพที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับคนในชุมชน เมื่อทรัพยากรในชุมชนเสื่อมโทรมลง แต่อาชีพสาวโรงงานนั้นมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร ติดตามรับฟังในตอนต่อไปค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการัน และคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านเทรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้ง ที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้